สวัสดีครับ ผมมดครับ
สวัสดีครับ ผมต้นครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ AI ในห้องเรียนนะครับ กับทีมนโยบายปฏิรูปการศึกษานะครับ จาก TDRI ซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยประกอบด้วยกันนะครับทั้งหมด หก ตอนนะครับ ซึ่งตลอดทั้ง หก ตอนเนี่ยเราจะพาคุณครูนะครับไปตอบคำถามนะครับ อย่างเช่น AI เนี่ยจะมาแทนที่คุณครูจริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรือว่าเราเนี่ยควรที่จะอนุญาตนะครับให้นักเรียนใช้ AI ได้หรือไม่
ผมเชื่อว่าคุณครูหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่า AI กันมาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะจากสื่อโซเชียลก็ดี หรือว่าบางท่านเองเนี่ยก็อาจจะเคยใช้ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปตอบคำถามยากๆนะครับที่เราเกริ่นกันไว้ตอนต้นรายการเนี่ยนะครับก็เราจะต้องไปรู้จักกันก่อนว่า AI เนี่ยจริงๆแล้วตกลงมันคืออะไรนะครับแล้วมีพื้นฐานอะไรบ้างนะครับที่เราควรที่จะรู้นะครับก่อนที่จะเริ่มใช้นะครับตัว AI เนี่ยทีนี้ถามต้นก่อนดีกว่านะครับว่า ถ้ามีคนมาถามต้นครับว่า AI เนี่ยมันคืออะไร สิ่งแรกที่ต้นนึกถึงเนี่ยต้นจะนึกถึงอะไรครับ
เออผมนึกถึง ChatGPT ครับ
อืมนึกถึง ChatGPT มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ต้นนึกถึงเวลาพูดถึง AI
ก็จะนึกถึงหุ่นยนต์ล้ำๆเหมือนในหนังไซไฟประมาณนี้ครับ
อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะครับหรือว่าหุ่นยนต์เองก็ตามเนี่ยมักจะเป็นภาพจำนะครับของ AI ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะจะมีอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย AI เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ล้ำแบบนั้นเสมอไปนะครับจริงๆแล้ว AI เนี่ยเราใช้กันมาอยู่แล้วนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบยืนยันตัวตนนะครับด้วยใบหน้านะครับหรือว่าจะเป็นระบบนะครับแนะนำเนื้อหานะครับที่อยู่บน Netflix YouTube นะครับหรือว่าบน Facebook สื่อโซเชียลมีเดีย TikTok นะครับหรือว่าเวลาเราใช้อีเมลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอีเมลก็มีตัว AI เช่นเดียวกันนะครับ ทำหน้าที่ในการกรองสแปมอีเมลอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น AI ครับ
ครับหลายๆอย่างที่โมดเล่ามาจริงๆผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่าเป็น AI ว่าแต่ AI มีความต่างจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์อื่นๆยังไงบ้างอะครับ
เวลาเราพูดถึงโปรแกรมทั่วๆไปนะครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปหรือว่าโปรแกรมที่เป็น AI เนี่ยเรามักจะแยกความแตกต่างจากความสามารถของโปรแกรมครับว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับในกรณีของโปรแกรมที่เป็น AI เนี่ยมันมีความสามารถอย่างหนึ่งครับที่ทำให้มันแตกต่างจากโปรแกรมทั่วไปก็คือมันสามารถที่จะเรียนรู้ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่นะครับแล้วก็ปรับการตัดสินใจนะครับตามข้อมูลที่มันได้เรียนรู้มานะครับต้นเคยลองใช้ CAPTCHA ไหมครับ
เคยใช้ครับบางทีก็ตอบไม่ได้อ่านไม่ค่อยออกฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย CAPTCHA มันคือระบบยืนยันตัวตนใช่ไหมครับเวลาเราจะทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าเวลาที่เราจะต้องเข้าเว็บไซต์เนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องยืนยันตัวตนโดยการทำตามคำสั่งของ CAPTCHA นะครับทีเนี้ยถ้าเราเอาโปรแกรม CAPTCHA ตัวนี้เป็นเป็นตัวแบบนะครับแล้ว ลองให้โปรแกรมทั่วๆไปเนี่ยกับโปรแกรม AI เนี่ยลองตอบคำถามของ CAPTCHA เนี่ยโปรแกรมทั่วๆไปเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมทั่วๆไปเนี่ยมันมีการเรียนรู้ข้อมูลนะครับที่เฉพาะเจาะจงนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบที่กำหนดเท่านั้น พอเจอ CAPTCHA เนี่ยการให้คำสั่งใหม่ๆมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ในขณะที่โปรแกรมที่เป็น AI เนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามนะครับของโปรแกรม CAPTCHA ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะเรียนรู้ข้อมูลเก่าและใหม่ได้ครับ
Captcha ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมครับโมดแล้วมีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมฮะที่ AI ทำได้
เนื่องจากว่า AI เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้ข้อมูลนะครับแล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยมันทำให้เราสามารถเอา AI เนี่ยไปใช้นะครับในงานที่อาศัยสติปัญญาของมนุษย์ได้ เพราะว่าปกติเนี่ยสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันก็มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถเรียนรู้แล้วก็ตัดสินใจใช่ไหมครับซึ่ง AI เนี่ยมันก็เหมือนลอกเลียนนะครับความสามารถตรงนี้ของสติปัญญาของมนุษย์ เพราะความสามารถตรงนี้นะครับเราจึงสามารถนำ AI เนี่ยไปใช้ในแอปพลิเคชันที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการจดจำใบหน้านะครับการรู้จำและจำแนกวัตถุใช่ไหมครับหรือว่า Google Translate ใช่ไหมครับแปลภาษานะครับความสามารถในการเข้าใจภาษาได้ครับ
แล้วเร็วๆนี้ผมเห็นคนพูดถึงเรื่อง AI กันเยอะมากเลยอะครับ เข้าใจว่า AI มีมานานแต่เพิ่งพูดถึงกันเยอะช่วงนี้ โดยเฉพาะเอ่อ AI ที่เขาเรียกว่า Generative AI อะครับมันคืออะไรแล้วต่างจาก AI ปกติยังไงบ้าง
อืมเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ คนคงได้ผ่านหูผ่านตาอ่านจากข่าวนะครับบนสื่อโซเชียลเองก็ตามนะครับว่า generative AI อย่างงู้น generative AI อย่างนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย generative AI เนี่ยมันก็มีความสามารถเหมือน AI ทั่ว ๆ ไปเลยครับในเรื่องของการเรียนรู้ข้อมูลตัดสินใจตามข้อมูลนะครับแต่ว่ามันมีความสามารถที่เพิ่มเข้ามาครับที่ทำให้มันรู้สึกเหมือนพิเศษนะครับแล้วคนมีโอกาสได้ได้ลองใช้กันมากขึ้นนะครับนั่นก็คือมันสามารถที่จะรังสรรค์ผลงานครับตามคำสั่งของเราได้นะครับ อันนี้ลองยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยชอบการ์ตูน Tom and Jerry นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันอาจจะชอบภาพศิลปะของแวนโกะผมก็อาจจะสั่ง Gen AI ครับว่าโอเคช่วยผลิตภาพ Tom and Jerry ในสไตล์ศิลป์ของแวนโกะมาให้หน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย AI มันก็สามารถที่จะผสานนะครับข้อมูลไปเรียนรู้ข้อมูลว่า Tom and Jerry คืออะไรนะครับแวนโกะภาพแวนโกะเนี่ยคือหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดัดแปลงข้อมูลที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยออกมาเป็นผลงานนะครับตามที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ AI เนี่ยมันมีศักยภาพสูงมากนะครับ จนคนหลาย ๆ คนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแยกความแตกต่างได้ครับว่าผลงานชิ้นไหนเป็นผลงานที่มนุษย์ผลิต หรือว่าผลงานชิ้นไหนเป็นผลงานที่ AI ผลิตนะครับ อันนี้ลองยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าผมมีภาพวาดสองภาพนี้เนี่ยต้นสามารถแยกออกไหมครับว่าอันไหนเป็นภาพที่คนเนี่ยเป็นทำจริง ๆ หรือว่าอันไหนเป็นภาพที่ AI เป็นผู้ผลิตมาครับ
อืม ผมคิดว่ายากเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าตอบไวๆผมคงคิดว่าน่าจะเป็นภาพขวามือไหมครับ
เป็น เอ ไอ หรือคนครับ
เป็น AI ครับ
อ๋อถ้าถ้าต้นตอบว่าภาพขวามือเป็น เอ ไอ จริงๆแล้วเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยอยากรู้ว่าทำไมต้นถึงตอบภาพขวามือเป็น เอ ไอ ต้นแบบเห็นอะไรความแตกต่างระหว่างภาพที่คนทำกับภาพที่เป็น เอ ไอ ทำ
ครับก็เอ่อภาพขวามือเนี่ยมันดูมีความ perfect ของของแสงของทีแปรงเหมือนกันนะครับอย่างภาพซ้ายมันจะดูมีความไม่ perfect ความยุ่งเหยิงอยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าอะไรที่ perfect มากๆเนี่ย เอ ไอ น่าจะทำออกมา
จริงๆเป็นวิธีการมองที่ดีเลยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราแยกความแตกต่างภาพที่คนทำกับภาพที่ เอ ไอ ทำเนี่ยเราอาจจะมองหาในเรื่องของความสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับหลายๆครั้งเนี่ยคนอาจจะไม่ได้สามารถทำงานได้สมบูรณ์แบบซะทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวิธีการมองที่ดีมากเลยครับแต่จากตรงนี้เนี่ยต้นจะเห็นว่า โอ้โห เอ ไอ มันมีศักยภาพสูงมากเลยใช่ไหมครับขนาดจะแยกความแตกต่างยังยังคิดว่ายังแยกยากเลย
ใช่ใช่ครับ
ครับ อ่ะทีนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าต้นจะต้องวาดภาพเนี้ยเองอ่ะต้นสามารถวาดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับโมดแบบไม่ไม่มีทางแน่นอนนะครับ
ใช่ไหมถ้าวาดเองเนี่ยโหคงวาดยากมากเลยเนี่ย
อืม
เราก็เลยมองเห็นนะครับศักยภาพของ เอ ไอ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ มันมีศักยภาพมากๆนะครับที่จะสามารถทำงานบางอย่างที่เราอาจจะทำเองไม่ได้นะครับหรืองานบางอย่างที่ต่อให้เราทำเองได้เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการที่จะทำซึ่งจากศักยภาพตรงนี้เนี่ยนักการศึกษานะครับหรือผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเขาก็มองเห็นนะครับถึงโอกาสในการที่จะนำ เอ ไอ ครับมาใช้กับ บริบทของการศึกษานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเอา เอ ไอ ครับมาใช้กับการศึกษาบ้างแล้วนะครับอันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับเช่นนักเรียนนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการได้ยินเนี่ยนะครับหรือว่านักเรียนที่อาจจะเรียน วิชาหนึ่งๆนะครับโดยวิชาที่เรียนเนี่ยครูผู้สอนเนี่ยอาจจะพูดนะครับสื่อสารด้วยคนละภาษาเนี่ยก็มีโปรแกรมซอฟต์แวร์ เอ ไอ นะครับที่ชื่อว่า Notta เนี่ยที่ช่วยนะครับในการแปลงภาษานะครับที่ครูพูดเนี่ยออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับอย่าง real time ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถช่วยลดช่องว่างการเรียนรู้นะครับของนักเรียนนะครับที่อาจจะมีปัญหาทางด้านการได้ยินได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าลองยกตัวอย่าง เอ ไอ ตัวอื่นๆอีกเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น Khanmigo นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น เอ ไอ Tutor ครับมาจากทางฝั่งของ Khan Academy นะครับซึ่งก็ถูกนำไปใช้นะครับในการเป็นคล้ายๆผู้ช่วยส่วนตัวติวเตอร์ส่วนตัวของนักเรียนนะครับนักเรียนเวลาไม่เข้าใจเนื้อหาบทเรียนนะครับบางเรื่องเนี่ยก็สามารถที่จะกลับบ้านไปนะครับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์สักตัวหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะคุยนะครับถามตัว Khanmigo ให้ช่วยในเรื่องการบ้านได้ซึ่ง Khanmigo เนี่ยเขาก็มีการออกแบบนะครับไม่ให้ตัว เอ ไอ เนี่ยให้คำตอบนักเรียนซะทีเดียว แต่ว่าให้ค่อยๆไกด์นะครับ ค่อยๆแนะนำนักเรียนจนนักเรียนเนี่ยสามารถไปถึงคำตอบได้นะครับ
ดูมีข้อดีเยอะเหมือนกันนะครับ เอ ไอ ไม่แน่ใจว่านอกจากกรณีของต่างประเทศหลายๆแอปแล้วอะครับ ในไทยมีครูเริ่มใช้ เอ ไอ บ้างไหมครับ
อืมจริงๆในไทยเนี่ยก็มีการ มีความพยายามแล้วกันในการเริ่มใช้ เอ ไอ บ้างแล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้ลงไปใช้จริงแล้วเหมือนกันนะครับในห้องเรียน ซึ่งอันนี้ก็เอ่อ เป็นตัวอย่างนะครับ มีโครงการนะครับที่มีการนำร่องครับพาครูนะครับไปใช้ เอ ไอ นะครับช่วยพัฒนาแผนการสอน ซึ่ง ตัวคุณครูเองเนี่ยที่อยู่ในโครงการเขาก็มีการ ได้มาแชร์นะครับประโยชน์นะครับของ เอ ไอ นะครับว่าช่วยเขาในเรื่องของการทำแผนการสอนได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็มีอยู่บนเว็บไซต์ของทาง InSchool ก็แนะนำนะครับว่าคุณครูสามารถเข้าไปดูนะครับได้
ฟังดูมีข้อดีเยอะเหมือนกันนะโมส ว่าแต่มีเรื่องอะไรน่ากังวลไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ดีนะเนี่ยที่ต้นถามคำถามนี้มา แน่นอนครับว่า เอ ไอ เนี่ยมันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับ โทรศัพท์หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับในสมัยก่อนนะครับ ถ้าหากเราใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้มีความเสี่ยงน้อยลงได้นะครับ แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ดีนะครับ ยกตัวอย่างความเสี่ยงที่มาจาก เอ ไอ เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลก็อาจจะยังผิดพลาดอยู่ อย่าลืมว่า เอ ไอ ครับมันทำงานโดยการเดาคำตอบครับจากข้อมูลที่มันได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการตัดสินใจการเดาคำตอบของมันเนี่ยแม้ว่าจะมีความแม่นยำสูง แต่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ข้อมูลที่ผิดพลาดออกมาได้นะครับ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็ตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อมูลที่ได้จาก เอ ไอ เนี่ยมันก็อาจจะแฝงนะครับมาด้วยอคติบางอย่างนะครับ จากข้อมูลที่มันได้เรียนรู้มานะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้ว่าผู้ผลิตพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเขาเอาข้อมูลอะไรที่ใช้ในการ train ถูกไหมครับ บวกกับ เอ ไอ เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เรียนรู้ข้อมูลครับจากบนสื่อโซเชียลบนสื่อออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะแฝงนะครับไปด้วยอคตินะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เราบอกให้ เอ ไอ เนี่ยผลิตภาพนะครับของ ซี อี โอ กับผลิตภาพของพยาบาลมาเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมักจะผลิตภาพของ ซี อี โอ เป็นผู้ชาย
เฮ
แต่ในขณะที่ผลิตภาพของพยาบาลนะครับเป็นเป็นผู้หญิงเป็นหลัก
้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของอคติที่อาจจะยังมีอยู่นะครับจากข้อมูลที่ เอ ไอ เนี่ยมันฝึกฝนนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อถ้าคนเราเนี่ยใช้ เอ ไอ อย่างไม่ถูกวิธีก็อาจจะเกิดภาวะนะครับที่พึ่งพา เอ ไอ มากเกินไป พอพึ่งพา เอ ไอ มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะสูญเสียทักษะการคิดวิเคราะห์บางทีเนี่ย ให้นักเรียนใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการช่วยทำการบ้าน นักเรียนก็อาจจะนำไปใช้ในการลอกการบ้านนะครับ เกิดการทุจริตทางวิชาการขึ้นนะครับ ใช้มากๆก็ลดบทบาทความรับผิดชอบของครูของนักเรียนไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรายังต้องคำนึงถึงนะครับ ก่อนที่จะ เริ่มใช้ เอ ไอ
ครับ
นะครับ
น่ากังวลเหมือนกันนะครับฟังดูโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลผิดก็ดีแบบถ้าสมมุติว่าเอาไปเป็นติวเตอร์นักเรียนแล้วเขาสอนผิดสอนในเรื่องที่อันตรายแบบเนี้ยครับ อย่างนี้เราควรใช้ AI ในโรงเรียนจริงเหรอครับมด
หลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยถ้ามัน มีความเสี่ยงเนี่ยมันมีโทษเนี่ยเราควรที่จะแบบรอให้มันปลอดภัยก่อนไหมแล้วค่อยใช้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนสุดท้ายเนี่ย เอ ไอ ไม่ต่างกับเทคโนโลยีทั่วๆไปอย่างเช่นโทรศัพท์นะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับถ้าใช้ถูกวิธีเนี่ยแน่นอนว่ามันก็สามารถทำให้เกิดคุณูปการมากมายใช่ไหมครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งถ้าเราจะใช้ เอ ไอ นะครับมันก็ตอนสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ออกมันออกมาในรูปแบบไหนถูกไหมครับถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยแน่นอนว่ามันก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ได้มากมายนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ถูกวิธีเนี่ยความเสี่ยงต่างๆเนี่ยที่เราพูดถึงกันก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลดลงไปได้นะครับในตอนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเราจะใช้ เอ ไอ ยังไงครับให้มีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ปราศจากความเสี่ยง